เกริ่นว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่เป็นหัวข้อร้อนแรงในวงการการบินไทย คือการเลือกตั้งบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับการเติบโตและพัฒนาของบริษัทการบินไทย จึงไม่แปลกใจว่ามีการสนใจติดตามและติดตามข่าวสารอย่างร้อนแรง ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 จะมีการประชุมบอร์ดการบินไทย เพื่อพิจารณารายชื่อบอร์ดชุดใหม่ ตามมติการเพิ่มจำนวนบอร์ดเพื่อสนับสนุนการบริหารงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากการเพิ่มจำนวนกรรมการจาก 11 คนเป็น 15 คน ซึ่งเป็นเพียงเพื่อให้เหมาะสมกับข้อบังคับของการบินไทย ที่อนุญาตให้มีกรรมการได้สูงสุด 15 คน การเลือกตั้งบอร์ดชุดใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ คณะกรรมการสรรหาที่มีดร.กุลยา ตันติตเมิด เป็นประธานกำลังพิจารณารายชื่อที่เสนอมากว่า 16 คน และต้องคัดเลือกให้เหลือเพียง 8 คนเท่านั้น ซึ่งการเลือกตั้งนี้จะมีผลกระทบต่อการบริหารและการจัดการของบริษัทการบินไทยในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการเสนอรายชื่อมากว่าจำนวนที่ต้องการ ซึ่งมาจากกระทรวงการคลังมากที่สุด รวมกว่า 9 คนและมีผู้ถือหุ้นอื่นๆ มาสนับสนุนอีกด้วย ซึ่งสร้างความสนใจและความตื่นตัวให้กับการเลือกตั้งนี้มากขึ้น จึงไม่แปลกใจว่าจะมีการติดตามข่าวสารอย่างร้อนแรง และนี่คือรายชื่อของผู้ที่เสนอมาชิงเก้าอี้บอร์ดการบินไทยชุดใหม่ นายวราสุจริตกุล ผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารงานการบินและเคยเป็นกรรมการการบินไทย นายวัชรา ตันตริยานนท์ ผู้ที่เคยเป็นบอร์ดการบินไทย และมีความรู้และความเชี่ยวชาญในการบริหารงาน นางชาริตา ลีลายุทธ กรรมการอิสระที่มีประสบการณ์ในการตรวจสอบและบริหารงาน นางชนัญญารักษ์ เพชรรัตน์ กรรมการอิสระที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ นายณนน์ โภคทรัพย์กรรมการบริหารที่มีประสบการณ์ในการบริหารงานของบริษัทใหญ่ นายพลากร หวังหลี กรรมการบริษัทที่มีประสบการณ์ในการบริหารงานของบริษัทในอุตสาหกรรมการบิน นายกิติศักดิ์ ศรีประเสริฐผู้ที่เคยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทการบิน นายรัฐพล ภักดิ์ภูมิ ประธานกรรมการของบริษัทไปรษณีย์ไทย นายขจิตภูมิ สุดศกผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารความเสี่ยงและการตรวจสอบ ดร.วิรไท สันติประภพผู้ที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นายรพี สุจริตกุล ผู้ที่เคยเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ นายปิยสวัสดิ์ อมรนันท์ผู้ที่เคยเป็นกรรมการการบินไทย นายจิโร ศุกลรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร นายพิเชษฐ์ คุณธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางราง นายชาญศิลป์ ตรีนุชกร ผู้ที่เคยเป็นกรรมการการบินไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประชาคุณธรรมดีกรรมการเจ้าหนี้การบินไทย สำหรับบอร์ดการบินไทยชุดปัจจุบันมี 11 คนรวมถึง นายละวันแสงสนิท ประธานบอร์ดปัจจุบัน ดร.กุลยาตันติตเมิด นายชาครีบำรุงวงศ์ พลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีลบุตร นายณปกรณ์ธนสุวรรณเกษม นายยันยงเดชพิรัตน์นมงคล นายสำริดสำเนียง นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ นายชาญศิลป์ตรีนุชกร พลอากาศเอกอำนาจจีรมณีใหม่ นายชัยอิ่มสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจคือมีกรรมการ 3 คนที่หมดวาระ ซึ่งต้องมีการจับสลากเพื่อเลือกออก1คนใน 3 คนนั้น นอกจากนี้ยังจะมีการจัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้น AGM ในเดือนธันวาคมนี้เพื่อเสนอรายชื่อบอร์ดใหม่ให้ผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดคือการเลือกตั้งบอร์ดชุดใหม่นี้ จะมีผลกระทบต่อการบริหารและการจัดการของบริษัทการบินไทย ในอนาคตจึงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยความรับผิดชอบ และความระมัดระวังมากๆ จึงไม่แปลกใจว่ามีการติดตามข่าวสารอย่างร้อนแรงการเลือกตั้งบอร์ดนี้ จะมีผลต่อการเติบโตและพัฒนาของบริษัทการบินไทย ในอนาคตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกตั้งบอร์ดชุดใหม่ มาพูดคุยกันในกลางคนเลยนะครับค่ะ